เพิ่งทำคลิปไปไม่เท่าไหร่นะคะ วันนี้เนี่ยเราเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันอีกแล้วค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ
ก่อน
เราก็ได้นัดรวมตัวกับนักดนตรีทุกท่าน เพื่อเดินทางออกพร้อมกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่งเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ
หลัง
เมื่อเดินทางถึงบ้านงานท่านเจ้าภาพแล้ว นักดนตรีส่วนหนึ่งนะคะ
แล้ว
ก็จะรออยู่ที่บ้านงานท่านเจ้าภาพ เพื่อทำการแห่แตรจากบ้านงานมาที่วัดก็จะมีนักดนตรีอีกส่วนหนึ่งนะคะ
และค่ะ
แยกมาทำการตั้งเครื่องดนตรีไทยที่วัดก่อน ซึ่งวัดที่เรามาทำการบรรเลงในครั้งนี้นะคะ
ก่อน
อยู่ที่วัดอินทราวาสจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะวัดเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านงานเลยนะคะ
ค่ะ
เดินทางแค่แป๊บเดียวจากบ้านงานจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
ก็ข้ามมาอยู่ที่วัดอินทราวาสจังหวัดอ่างทองเลยค่ะหลังจากที่เริ่มตั้งเครื่องดนตรีไทยไม่นานนะคะ
ค่ะ
ขบวนแห่ก็ได้เริ่มเดินทางมาที่วัดอินทราวาสเรียบร้อยค่ะซึ่งชุดเครื่องดนตรีไทยที่เรานำมาในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นชุดเครื่องมอญทั้งหมด ห้า โค้งหนึ่งเวลา มาทำการบรรเลงในวันที่
มา
เจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ทางทีมงานเรานะคะ
ค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณทางคณะท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูง ที่ได้เชื่อมั่นไว้ใจและจัดหาเรามาบรรเลงในครั้งนี้
ที่
และต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากชาวจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ
ค่ะ